ครับก็ สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่สามเมษายนนะครับ อันนี้พามาดูแปลงของ ซีบีอาร์เหมือนเดิมนะครับก็คือแปลงนี้ ผ่ากอทั้งหมดนะครับ แต่เราแยกมีทำการทดลองอยู่ สองทิศเมตรนะ ก็คือใช้ซิลิคอนกับใช้ฮิวมิกนะครับ ในกระบวนการการผ่ากอเนี่ยเราใช้ในในเครื่องผ่ากอจะใช้ปุ๋ยยูเรียนะครับ แล้วก็จะมีถังน้ำเนาะอย่างที่เราเคยลงคลิปไปเครื่องผ่ากอจะเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็ส่วนเขาเนี่ยในน้ำเนี่ย ส่วนนึงนับมาจากนู่นมาสิบหกแถวเนี่ยเราใช้กรดซิลิคอนนะครับ ถัดไปนู่นก็จะใช้กรดฮิวมิกนะครับแต่ทั้งสองอันนี้ใช้ยูเรียเหมือนกันนะครับ สิ่งที่เห็นความแตกต่างนี่นะครับก็คือ อ่าถ้าเราในแถวถึงไหนแถวไหน นี่นะครับ ฝั่งอ่ะสองแถวนี้นะครับเทียบกันเนี่ยนะ
เนี่ยแต่นั้นนั่น อันนั้นอันนั้นอันนั้นซิลิคอน
นี่นะ
อันนู้นไม่ใช่ อันนู้น
นะครับ อ่าถ้าเราสังเกตดูเนี่ยนะครับความชัดเจนก็คือ ผมบอกว่าถ้าเกิดว่าเราได้พืชอ้อยได้รับกรดซิลิคอนเนี่ยนะครับใบจะตั้งนะครับ แล้วมองไป ทะลุแถวนั้นใบฝั่งเนี้ยจะตั้งนะครับแต่ฝั่งเนี้ยที่ใช้กรดฮิวมิกเนี่ย ใบก็จะเยอะเหมือนกันแต่ใบก็จะตั้งน้อยกว่าใช่ไหมครับดูที่ปลายใบขึ้นไปแล้วก็จะงอลงมานะครับ ใบที่ตั้งเนี่ยก็คือคือเขาจะแบบ ปรับโครงสร้างตัวเองได้นะครับแล้วก็ทำให้สู้แดดได้ ไม่ห่อใบไม่หลบใบนะครับตั้งนี้ก็คือสังเคราะห์แสงนะครับ
มันจะอยู่อย่างนี้
นี่คือข้อแตกต่างระหว่างกรดซิลิคอนกับ กรดฮิวมิกนะครับซึ่งถามว่า ในสภาวะแบบนี้เนี่ย ตัวซิลิคอนเองก็คืออย่างที่ผมบอกว่าสรรพคุณเขาเนี่ยเขาลดการคายน้ำได้แล้วให้ทนแล้งสังเกตดูว่าจะทนแล้งไม่ทนแล้งดูใบนะครับจะตั้งแหลม ไม่โค้งงอนะครับ นี่นะครับก็คือแปลงที่เราทำการทดลองนะครับของซีเบียที่เขาทำนะครับ ก็นี่ครับตอนนี้เราก็คือเหมือนเดิมครับ
ต้องมาดูด้วย
เราเราเห็นตอนเนี้ยคือตอนอายุอ้อยที่สองเดือน
ต้องมาดูด้วยตา
อ่านะครับถามว่าสีใบเนี่ย
เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับ แต่สรีระของใบ แตกต่างกันนะครับกับการตั้งกับการถามว่าใบเยอะไหมเยอะเหมือนกันนะครับแต่ที่ใช้กรดซิลิคอนเนี่ยใบจะตั้งนะครับ ตั้งเนี่ยตั้งสู้แดดนะครับสู้แรงนะครับ นี่ครับคราวนี้ เราเมื่อกี้เราไปถ่ายคลิปว่า มีบางส่วนเสียเสียโอเสีย อันนั้นคือผ่ากอกับไม่ผ่ากอ
อ่าอันนี้ผ่ากอ
อันนี้คือผ่ากอทั้งแปลงเห็นไหมครับเหมือนกันเลยต้นใหญ่กว่า
ทั้งแปลง
ขึ้นมาแล้วหน่อแม่ก็จะใหญ่กว่าเหมือนกันอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ผ่ากอน่าสนใจนะครับผมว่า โอเคครับ คลิปนี้เราจบแค่นี้ก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูอีกเรื่อยๆนะครับ มาดูจนตัดนั่นแหละ จนอายุแปดเดือนถึงสิบเดือนนั่นแหละนะ นี่คือรายงานตอนอายุสองเดือนนะครับผม โอเคสวัสดีครับ